สวัสดีครับผมอายุธขาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถประหยัดน้ำมันยอดฮิตของคนไทยนะครับผมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและจะได้รับความนิยมแบบนี้ไปตลอดนะครับผมกับรถยี่ห้อ Toyota Vios นะครับ ถูกๆนะครับผมอะไรถูกอึดถึกและทนและล้ำสมัยอยู่ตลอดเวลาไม่เชยนะครับผมยังมีคนนิยมใช้อยู่นะครับผ่านไปในท้องถนนเจอมากกว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม Toyota คันนี้เป็น TOYOTA VIOS เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับสีน้ำเงินเดิมจากโรงงานนะครับผมสีสันโดยรวมยังเงาฉ่ำทั้งคันนะครับเราผ่านการขัดสีให้แล้วทั้งคันนะครับผมสีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยสิ่งที่เราเก็บงานคันนี้ไปนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับผมเปลี่ยนแท่นเครื่องให้หมดนะครับผมเก็บช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมทำความสะอาดสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับผมรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเป็นระบบไฟฟ้าเดิมจากโรงงานปรับค่าไฟฟ้าภายในเป็น เบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกขาดนะครับผม ยังสวยงามนะครับผมนี่นะฮะระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับกุญแจมีแบบรีโมทนะครับผมสามารถปลดล็อกและล็อกรถจากกุญแจได้นะครับผม นี่นะฮะ แอร์เย็นฉ่ำภาษีไม่ขาดนะครับผมไมล์แท้ๆวิ่งมา สองแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะ ไมล์วิ่งมา สองแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับยังสวยงามนะครับยังน่าใช้อยู่นะครับผม ในราคาที่เบาๆนะครับผมแสนต้นๆเท่านั้นนะครับผมได้รถดีๆแบบนี้ไปถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือหนึ่งบางยี่ห้อนะครับผม นี่นะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับน็อตน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผมและที่สำคัญนะครับไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆ นะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันนะครับผม นี่นะครับสีใสๆเงาฉ่ำๆตามกล้องที่ท่านได้เห็นเลยนะครับเราไม่มีการตกตกแต่งผ่านแอปใดๆทั้งสิ้นนะครับกล้องมือถือยกขึ้นมาถ่ายนะครับถ่ายแบบเรียวๆแบบจริงใจเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบเลยนะครับหลุดไปอันนึงนะครับน่าจะล่อนหลุดไปไม่ได้ชนนะครับคานเกินเดิมนะครับผมซอกเซิร์กเดิมนี่นะครับ เครื่องไม่ไอไม่ควันนะครับผมเนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับภายในหอมสะอาดสะอาดไม่มีกลิ่นอับของบุหรี่แต่อย่างใดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบแอร์เย็นฉ่ำแม้แต่อากาศจะแดดจะแรงแผดเผาผิวเราขนาดไหน แต่มันก็เย็นสู้แดดนะครับผมนี่นะฮะและที่สำคัญคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งยอดฮิตลาย ที อี สามเจ็ด ด้วยนะครับที่วัยรุ่นนิยมนะฮะนี่นะครับรถขับขี่ดีนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองคุณจ่ายเงินแค่แสนต้นๆคุณได้ TOYOTA VIOS ไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งจุด ห้า อี แบบนี้ไปใช้งานนะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับคุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนนะครับและเอารถไปนะครับใช้งานเลยไม่ต้องไปซ่อมให้มันจุกจิกปวดหัวนะครับอะไรก็ถูกนะครับ ค่าซ่อมค่า maintenance ก็ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นอีกนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับอยากจับจองนะครับโรงเรียนเปิดเทอมแล้วแดดแรงๆแบบนี้ดีกว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์หน้ามืดไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับผมฝนตกใกล้หน้าฝนแล้วด้วยฝนตกก็ไม่เปียกนะครับ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นมาขับรถยนต์กันนะครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เพราะราคามันถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับมัดจำได้มัดจำไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะโกงนะครับเรามีเพจเรามีทุกอย่างชัดเจนนะครับนะเรามีหน้าตานะครับที่ออกสู่สังคมนะครับในช่อง TikTok ช่อง YouTube เพจ Facebook เรามีคนติดตามนะครับมากกว่าหลักแสนคนนี่นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับรายงานตรงปกแน่นอนนะครับผมนี่นะครับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับต่อรองราคาแต่พอประมาณนะครับไม่ใช่มาต่อเยอะนะครับไม่ได้หยิ่งนะครับผมแต่ถ้าคุณอยากได้ราคาที่ถูกเน้นราคาเป็นหลักไม่เน้นคุณภาพคุณลองเชิญที่อื่นครับที่เราขายราคาคุณภาพการันตีทุกอย่างมันสอดคล้องกันครับผมขอบคุณครับ